ไปดูไอเดียเจ๋งๆค่ะของช่างศิลป์เนรมิตสร้างสวรรค์นะคะนำซุปเปอร์ฮีโร่ตัวการ์ตูนดังค่ะโบยบินในปุยเมฆค่ะพร้อมทั้งวาดภาพสี่มิติแฝงธรรมะดึงดูดคนเข้าวัดค่ะ ที่บริเวณลานอเนกประสงค์ใต้โบสถ์สองชั้นวัดหนองรังกาตำบลโคกกรวดอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาพระครูวิสิตสุตาลังการนะคะเจ้าอาวาสวัดหนองรังกาเจ้าคณะตำบลโคกกรวดเขตสองและนายปุณธนชัยม่วงประการหรืออาจารย์ปุณวัย หกสิบสอง ปีผู้เชี่ยวชาญงานศิลปะทางด้านจิตรกรรมประติมากรรมและศิลปะสื่อผสมช่างศิลป์ชาวจังหวัดนครราชสีมาได้สร้างสรรค์พื้นที่ใต้โบสถ์สองชั้นให้กลายเป็นสวงสวรรค์โดยใช้งานสื่อผสมทั้งงานจิตรกรรมและประติมากรรมในรูปแบบภาพสี่มิติรวมกับแนวความคิดและความตั้งใจของเจ้าอาวาสในการแฝงคติธรรมเนรมิตพื้นที่ดังกล่าวค่ะให้เป็นสวงสวรรค์ตามความเชื่อแบบไทยโดยก็มีการวาดพระพุทธเจ้าเป็นองค์ประธานพร้อมทั้งเทวดานางฟ้านับร้อยองค์ลอยอยู่บนก้อนเมฆสีขาวฟ้ารอบบริเวณทั้งเสาผนังเพดานและพื้นโดยไฮไลท์ก็คือภาพและงานศิลปะอยู่บริเวณพื้นที่สร้างเป็นก้อนเมฆเหมือนเรายืนอยู่บนสวงสวรรค์มองลงไปเห็นเครื่องบินยานอวกาศมังกรบินและเหล่าซุปเปอร์ฮีโร่นะคะพร้อมด้วยตัวการ์ตูนดังค่ะกำลังเหาะแล้วก็บินอยู่ด้านล่างสร้างความแปลกตาสวยงามเมื่อได้พบเห็นผนังอีกด้านค่ะจะมีการวาดรูปพญานาคนะคะสวยงามแฝงคติธรรมคำสอนของพระพุทธองค์เอาไว้อีกด้วยค่ะโดยนายปุณธนชัยม่วงประกายช่างศิลป์ผู้สร้างงานชิ้นนี้นะคะเปิดเผยว่างานศิลปะที่กำลังเห็นอยู่บริเวณนี้คือสวรรค์ชั้นที่หนึ่งจากที่ทางเจ้าอาวาสอยากจะให้สร้างเรื่องราวเกี่ยวกับสวรรค์ที่สร้างไว้ใต้โบสถ์เป็นเรื่องราวของนางฟ้าเทวดาที่เหาะอยู่บนสวงสวรรค์ให้พระพุทธ ขอไปค่ะให้พุทธศาสนิกชนนะคะได้เดินทางเข้ามาทำบุญเหมือนรู้สึกได้เดินอยู่บนสวงสวรรค์ถือว่าเป็นการดึงดูดผู้คนให้เข้ามาทำบุญภายในวัดพร้อมทั้งเป็นจุดเช็คอินที่สวยงามโดยตนเองแล้วก็ทีมงานค่ะได้เกิดความคิดอยากจะสร้างบริเวณพื้นที่นะคะบริเวณพื้นนี้ให้เป็นชั้นบรรยากาศเหมือนว่าอยู่บนสวรรค์แล้วก็มองลงไปยังโลกมนุษย์จึงได้ใช้งานสื่อผสมสี่มิติทั้งงานจิตรกรรมและประติมากรรมโดยเริ่มจัดการสร้างปุยเมฆนำสีอะคริลิกทั้งสีฟ้าแล้วก็สีขาวค่ะพ่นสลับลวดลายเป็นชั้นๆก็มีการใช้เทคนิค airbrush นะคะจนกลายเป็นปุยเมฆทั่วทั้งบริเวณทั้งเพดานแล้วก็พื้นผนังเสาโบสถ์นะคะเสาใต้โบสถ์จากนั้นจึงมีการวาดรูปพระพุทธเจ้าที่รายล้อมไปด้วยเทวดานางฟ้านับร้อยเหาะอยู่บนปุยเมฆค่ะและไฮไลท์ก็คือการการสร้างหลุม ทั้งหมด สาม หลุมด้วยกันนะคะ ใช้งานประติมากรรมปั้นรูปเครื่องบินยานอวกาศ แล้วก็มีเหล่าฮีโร่ยอดมนุษย์จากภาพยนตร์และการ์ตูนชื่อดัง จากนั้นค่ะก็นำน้ำยาเรซินเททับลงไปนะคะ ซึ่งฮีโร่ที่มีพลังวิเศษเหล่านี้ก็จะเปรียบดังเทวดานางฟ้าที่กำลังช่วยผู้คนบินแล้วก็เหาะเหินอยู่บนชั้นบรรยากาศ เปรียบเสมือนการมองไปในหลุมก็เหมือนว่าเราอยู่บนสวงสวรรค์ที่มองเห็นความเป็นไปในโลกมนุษย์นั่นเองค่ะ ทางด้านพระครูวิสิตสุตาลังการนะคะเจ้าอาวาสวัดหนองรังกา ท่านกล่าวว่าสถานที่ดังกล่าวนั้นเป็นสถานที่ที่ญาติโยมใช้ประโยชน์ในหลายกิจกรรม ทั้งสวดมนต์และกิจกรรมทำบุญต่างๆ จึงได้มีแนวความคิดอยากจะตกแต่งให้สวยงาม แฝงไปด้วยคติธรรมคำสอนผู้คนที่มาทำบุญนะคะ จะได้ร่วมชมไปด้วยกันนะคะ โดยทางด้านตรงข้ามภาพวาดของพระพุทธเจ้าก็ได้ให้ทางช่างศิลป์วาดรูปพญานาคนามว่านันโทนะคะ ซึ่งในตำนานพุทธศาสนาเรื่องพญานาคที่เกี่ยวข้องกับการวางพระพุทธเจ้ากับนันโทปนันทนาคราชนะคะ โดยเรื่องราวเรื่องเล่า ก็บอกกล่าวว่านันโทปนันทนาคราชไม่พอใจที่พระพุทธเจ้าและพระสงฆ์เหาะผ่านเศียรของตนเอง จึงได้แสดงฤทธิ์แปลงร่างเป็นพญานาคที่ใหญ่กว่าเดิม จากนั้นพระมหาโมคคัลลานะได้แปลงร่างเป็นพญานาคที่ใหญ่กว่านันโทปนันทะเพื่อปราบพญานาคตนนี้ จากนั้นค่ะได้มาขอฟังธรรมะจากพระพุทธเจ้าจึงบรรลุธรรมจากการที่มีมิจฉาทิฏฐิเปลี่ยนแปลงมาเป็นการมาการมีสัมมาทิฏฐินะคะ ก็จะเข้าใจทำได้ง่าย ซึ่งเป็นภาพสะท้อนหรือว่าแฝงหลักธรรมะว่าการที่จะเรียนรู้หรือจะเข้าใจอะไรง่ายๆ จะต้องมีสัมมาทิฏฐิก่อน ในสมัยนี้นะคะ ถ้าคนไม่ชอบก็จะไม่เชื่อ เมื่อไม่เชื่อก็จะไม่ช่วย หากอยากได้ผลสำเร็จจะต้องให้บุคคลนั้นชอบก่อนจึงจะเชื่อแล้วจึงจะช่วยจึงจะสำเร็จค่ะ นอกจากนี้นะคะ พื้นที่ของบริเวณดังกล่าวช่างศิลป์ก็ยังได้มีการวาดภาพมุมสูงค่ะ ที่มองเห็นหอไอเฟลของประเทศฝรั่งเศส รูปปั้นเสรีสันติภาพของประเทศสหรัฐอเมริกา ภูเขาไฟฟูจิประเทศญี่ปุ่น และกำแพงเมืองจีนค่ะ ก่อนที่จะนำไปสู่รูปภาพของพญานาคที่แฝงไปด้วยคติธรรมต่างๆอีกด้วยค่ะ